กีวีไปไหนลูก ไปไหนครับ อืม จะไปไหนลูก ไปอาบแดดไป อาบแดดเร็ว <laughs> นอนอาบแดดกันเต็มเลยแดดอ่อนๆ เอ้ย อยากให้แม่นั่งอยู่ตรงนี้นานๆใช่ไหม ฮะ ชอบกันจังเลยเนี่ยน้องพลอยดอกแก้ว น้องเพชรเนี่ยจะอยู่กันตรงนี้ อยู่กัน คนนี้ด้วย คนสวยด้วยนี่ คนสวยก็นั่งเฝ้าแม่ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ย ทำไมคะ ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะคนสวย เอ๊ะลำไยเอ้ย ลำไยน้อย จะอยู่นี่เหรอ อยู่นี่ใช่ไหมลูก ลำไย เริ่มติดแม่แล้วนะคะ เริ่มเฝ้าแม่แล้ว ติดคนละ เริ่มสบาย สบายใจ เริ่มเชื่อใจแล้วนะคะว่า อยู่กับแม่แล้วปลอดภัย ฮะ ฮะ ปลอดภัยใช่ไหมคะ กินน้ำ ปลอดภัยใช่ไหมลูก อืม อืม เริ่มติดแม่แล้วนะคะ เริ่มนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ ตอนนี้คอยเฝ้าแม่เนี่ย เฝ้าไม่ห่างเลย เริ่มติดคน คงอยากจะมีความรักความอบอุ่นเหมือนกันแหละ น้องแมวทุกๆชีวิตนะคะ เขาก็ต้องการให้มีเจ้าของคอยให้ข้าวให้น้ำ คอยให้ความรักความอบอุ่นเหมือนกันหมด แต่แมวจรทั่วไปเขาแสดงออกแบบนั้นไม่ได้ เขาทำแบบนั้นไม่ได้ เขาแค่ได้มีกินไปวันๆ เขาก็อยู่ได้แล้วนะคะ แค่พอให้เขาได้มีกินเป็นวันๆ พวกเขาก็ถือว่ารอดเป็นวันแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างกรณีของลำไยเนี่ย ก็ถือว่า น้องก็โชคดีไป เพราะว่าแม่เกียงก็ได้รับเลี้ยงน้องไว้แล้วนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนหรือไปอดๆอยากๆอีกต่อไปแล้วนะ โอ้อย่าลูกอย่าอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เออ เออถั่วเหลืองไม่ต้องมาใกล้ลูกถั่วเหลืองไม่ต้องมาใกล้เขาเขาจะอยู่กับแม่จะอยู่ใกล้ๆแม่อืมคนเก่งนะลูก อืม คุ้นเคยกันนะ กว่าที่แม่จะตัดสินใจรับเขาไว้ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าแม่เกียงก็คิดถึงเรื่องลูกของเขาซะมากกว่า อยากให้เขากลับไปหาลูกเขา แต่คนแถวนั้นบอกว่าไม่ได้ยินเสียงลูกแมวร้องเลย ไม่มีแมวเด็กเลย ถ้ามีอะไรแปลกปลอมคนแถวนั้นนะเขาจะรีบบอกต่อๆกันมาเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากรับเลี้ยง ไม่อยากจะเอ่อจริงๆแล้วเขาก็ไม่เลี้ยงกันอยู่แล้ว คนแถวนั้นเขาไม่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะคะ น้อยบ้านที่จะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะคะ แล้วทีนี้ก็แม่เกียงก็เลยวันนี้ก็เลยคิดหลายอย่างเลย ก็เลยตัดสินใจรับเขาไว้ให้อยู่บ้านของเรา ใคร กีวีเหรอ กีวีได้กลิ่นสาวเหรอลูก เขาเพิ่งทำหมันกลิ่นสาวยังไม่หมด กีวีเขาได้กลิ่นสาว พอแม่เกงเห็นเขาอยู่สุขสบายเห็นเขานั่งผ่อนคลายนะคะก็ไม่กล้าปล่อยเขาอีกแล้วไม่กล้าเอาเขาไปตามหาลูกอีกแล้วตอนแรกจะเอาเขาไปตามหาลูกเผื่อว่าจะได้เจอลูกของเขานะคะทีนี้มาคิดไปคิดมาก็เผื่อน้องหลุดไปเลยแล้วไม่ได้กลับมา โอกาสของน้องที่เคยจะได้อยู่สบายก็จะหายไปอย่างเงี้ยค่ะกลัวโอกาสดีๆที่เขาจะได้สุขสบายก็จะหายไปเพราะว่าเขาจะไม่ให้จับนะคะตอนนี้เขา กำลังได้รับโอกาสดีๆคือเขาไว้ใจเราแล้วอยู่ใกล้ได้แล้วแล้วก็แม่เก่งจะจับเขาตอนไหนก็จับได้เพราะว่าเขาไม่ไม่ดื้อไม่กลัวแล้วนะคะ แม่เก่งก็เลยสงสารเลยไม่อยากปล่อยเขาออกไปอีกรอบหนึ่ง ปลาทู เขาอยู่บ้านใกล้กับปลาทู บ้านอยู่ใกล้กับปลาทู ตอนปลาทูเล็กๆก็อยู่แถวนั้นแหละใกล้ๆบ้านเขา ใช่ไหมปลาทูใช่ไหม เออ แม่ลำไยเนี่ยญาติหนูใช่ไหมญาติหนูเปล่า ลำไยญาติหนูเปล่าไปไหนเอาไปไหนเนี่ยเอาไปไหนขโมยไปไหน มีโอขโมยถุงไปไหนเอามา ขโมยถุงไปละมีโอ ถุงยา มีโอชอบขโมย ถุงยาไป อ่ะนั่งคุยกันนั่งคุยกันอ่ะนั่งมานั่งตักแม่มาเอา จะนั่งด้วย ไปไหนแล้วนั่งคุยกันซะหน่อยจะไปไหนละ ฮะลำไยมานี่มา มาหาแม่ <laughs> กลายเป็นพลอยมาพลอยมาเหรอคะ พลอยมาเหรอลูก มาลำไยมาลำไยมา พลอยจ๋า ลำไยมาหาแม่เร็ว หาแม่หาแม่ มามามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาทางนี้มาเล่นทางนี้กัน ให้คุ้นเคยกันลูกมา มาหาแม่ ลำไย ไปโน่นแล้ว เอากีวีตามแล้ว กีวีตามไปแล้ว ลำไย มานี่เร็ว มานี่หาแม่หาแม่มา หาแม่มา เดี๋ยวลองเดินไปหาเขาดูนะคะว่าเขาจะหนีเราไหม ลองเดินดูนะคะว่าเขาจะหนีเราไหม จ้า มาลูกมา จ้า ดมมือแม่นะคะ มีโอก็มาเอ้ยมีกีวีก็มา ดมมือแม่นะคะมานี่มาลูกมา มา ดมมือแม่นะคะ แต่ว่า ถ้าเอาไปปล่อยถิ่นนะคนละอย่างกันเลยนะคะ โอ้พลอยลูกไม่เอาน้องไม่ทำน้องลูกถ้าเอาไปปล่อยถิ่นเนี่ยคนละอย่างกันนะเหมือนวันนั้นน่ะ เขาวิ่งแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะปล่อยถิ่นน่ะ คนละอย่างกันเลย กับการอยู่ที่นี่ เนี่ยญาติของมีโอหรือเปล่าบ้านอยู่ใกล้มีโออ่ะลูก อืม ไม่ขู่น้องนะคะพลอย พลอยจ๋าไม่ขู่น้องนะ <laughs> มาหาแม่มา มานี่มา หาแม่ หาแม่ค่ะลูก มา มาเร็ว พลอยไม่ขู่น้องนะคะ มา อืม จ้า มา มา เห็นไหม เขาให้จับได้ง่ายอยู่นะคะ ไม่กลัวแม่แล้ว แม่จับได้แล้ว หนูอยากอยู่ใช่ไหม อยากอยู่ที่สบายๆใช่ไหมลูก อ่ะ อยู่ก็อยู่ อยู่ด้วยกันนี่แหละ ดูแลกันไป อีกหนึ่งชีวิต เรื่องกินไม่มีปัญหา แต่เพียงแต่ว่าไม่อยากมีแมวเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ แต่ในเมื่อมันมีมาแล้ว เขามาอยู่ที่นี่แล้ว เราก็จะปล่อยกลับคืนที่เดิมไม่ได้นะคะ ก็ รับเพิ่มอีกตัวละกัน สมาชิกใหม่ของเรา คือน้องลำไย ลำไยคนสวย เออ พ่อพ่อแม่ก็โล่งอกกันเป็นแถวเลย ดีใจกันเป็นแถวเลย <laughs> เอ้ย น้อ ชีวิตหนึ่งชีวิต